ครับตอนนี้อัตราการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ในเด็กนะครับก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขของเราเนี่ยกำลังรณรงค์การฉีดวัคซีนทั้งในเด็กโตและเด็กเล็กนะครับเพราะว่าตอนนี้วัคซีนเราเพียงพอแล้วและที่สำคัญก็คือว่าเดือนหน้านะครับพฤษภามิถุนายนเนี่ยเราจะมีการเปิดเรียนผมเข้าใจว่าโรงเรียนเกือบทั้งหมดเนี่ยอยากจะเรียนออนไซต์กันละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการป้องกันการแพร่ระบาดในโรงเรียนก็เลยเป็นสิ่งจำเป็นนะครับฉะนั้น เราก็เลยรณรงค์ให้มีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ในเด็กให้มากขึ้นครับ จริงๆการฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวัคซีนโควิด -19 ก็ดีหรือวัคซีนที่เด็กๆต้องได้รับเป็นพื้นฐานก็ดีเนี่ยก็อาจจะมีผลข้างเคียงได้บ้างอยู่แล้วนะครับแล้วแบ่ง เป็น2อย่างง่ายๆแล้วกันนะครับผลข้างเคียงที่เป็นเฉพาะที่เช่นฉีดแล้วปวดแขนฉีดแล้วบวมอันนี้ก็เจอได้ประปรายนะครับไม่ว่าวัคซีนตัวไหนก็เป็นได้นะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นอันตรายอะไรสักวัน2วันก็หายหรือถ้าคุณพ่อคุณแม่ให้ทานยาแก้ปวดประคบเย็นอะไรเงี้ยก็ได้นะครับอีกอันนึงก็คือเป็นผลข้างเคียงที่รุนแรงขึ้นมานิดนึงอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับวัคซีนแต่ละชนิดนะครับนี่ที่พูดถึงบ่อยๆในวัคซีนป้องกันโควิด -19 เนี่ยโดยเฉพาะวัคซีนที่เป็น mRNA นะครับอันนี้เนี่ยเราก็มีความกังวลเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบซึ่งเบื้องต้นขอเรียนว่าเกิดขึ้นน้อยมากๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเนี่ย ก็อาการก็ไม่รุนแรงสามารถรักษาให้หายได้ครับ โอกาสที่จะเกิดแล้วกลายเป็นรุนแรงมากๆอย่างเงี้ยน้อยมากๆแทบจะไม่มีเลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็คือรักษาได้คืออาจจะนอนพักเฉยๆหรือไม่ก็ทานยานะครับก็สามารถหายได้อย่าเพิ่งให้น้องเล่นกีฬาหนักๆหรือว่าออกกำลังกายหนักๆสัก1สัปดาห์หลังจากฉีดวัคซีนนะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าบางคนเนี่ยหลังจากฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยมันอาจจะมีปฏิกิริยาต่อกล้ามเนื้อหัวใจบ้างนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามันมีปฏิกิริยาเล็กๆน้อยๆอยู่แล้วน้องไปออกกำลังกายเยอะเล่นกีฬาหนักๆมันก็เลยจะทำให้อาการอักเสบมันเป็นมากขึ้นจนเกิดอาการขึ้นได้โดยสรุปก็คือการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 นะครับสิ่งที่เรากลัวๆกันก็คือเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะครับแต่ว่าเกิดน้อยมากๆนะครับ แล้วก็ถึงเกิดแล้วก็รักษาหายได้นะครับนะมันน้อยกว่าผลข้างเคียงอื่นที่เราเจอนะเช่นปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้กล้ามเนื้ออักเสบกล้ามเนื้อทั่วไปนะฮะเช่นปวดเมื่อยตามตัวอันนี้เจอเยอะกว่านะครับ คือการป้องกันเนี่ย ถ้าป้องกันโดยตรงอาจจะยังไม่มีณตอนนี้นะครับแต่ว่า เราสามารถหลังฉีดวัคซีนเนี่ยคุณหมอส่วนใหญ่จะแนะนำให้น้องเนี่ยพักคือพักในที่หมายความว่าไม่ออกกำลังกายหักโหมหรือ เล่นกีฬาหนักๆในช่วงสัปดาห์แรกหลังฉีดวัคซีนนะครับอันนี้ก็จะเป็นการป้องกันได้เพราะว่า เด็กบางคนอาจจะมีปฏิกิริยาเล็กๆน้อยๆอยู่พอไปเล่นอะไรที่หักโหมเนี่ยมันก็เลยทำให้อาการเป็นมากขึ้นนะครับพอพ้น1สัปดาห์ไปแล้วเนี่ยไอ้ปฏิกิริยาหรือการอักเสบนั้นมันก็จะหายไปน้องก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตปกติได้เล่นกีฬาได้ ทำงานหนักได้เหมือนเดิมครับครับสรุปว่านะครับตอนนี้เรายังคงต้องปรับตัวใช้ชีวิตกับโรคโควิด -19 นะครับซึ่งคงจะอยู่กับเราอีกนานนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย โควิด -19 มันยังไม่เหมือนโรคหวัดธรรมดานะครับคือ เป็นแล้วอาจจะมีอาการรุนแรงได้นะครับในเด็กเป็นแล้วอาจจะมีผลข้างเคียงที่เรียกว่าลองโควิดตามมาเช่นมีไอเรื้อรังมีอ่อนเพลียเรื้อรังที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือภาวะมิดซีที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะเคยได้ยินนะครับภาวะนี้เป็นภาวะที่เกิดการอักเสบทั่วร่างกายในเด็กหลังจาก ติดโควิดและหายจากโควิดแล้วนะครับแน่นอนวัคซีนเนี่ยมันก็มีผลข้างเคียงทุกตัวนะครับแต่ว่าผลข้างเคียงเนี่ยน้อยมากๆเมื่อเทียบกับประโยชน์ที่จะได้รับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็มีการรณรงค์ให้มีมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเต็มที่เลยนะครับ สวมหน้ากากล้างมือแล้วก็ได้รับวัคซีนให้เหมาะสมครับ และที่สำคัญก็คือว่าน้องๆเนี่ยไม่ได้ไปโรงเรียนมา2ปีแล้วนะครับมาตรการเหล่านี้จะทำให้น้องๆได้กลับไปใช้ชีวิตในโรงเรียนเจอเพื่อน นะครับได้เรียนใน ชั้นเรียนกับคุณครูนะครับก็จะทำให้ คุณภาพชีวิตของน้องๆเนี่ยดีขึ้นอีกเยอะเลยครับ